เจอ KIN ONLY อีกแล้ววันนี้พามาหาช่างมดช่างในตำนานช่างหนุ่มไฟแรงด้วย นี่ช่างมดเราต้องให้ช่างมดแนะนำตัวปะเนี่ย <laughs> นี่ช่างมดนะ
อ่า
ช่างมดเขินๆนะ
เขินพี่
ช่างมดอันนี้รถอะไรอ่ะ
อันนี้มันเป็นของบอสร้อยเจ็ดห้าครับพี่
อืมอันนี้เป็นของช่างมดเองเลยเหรอ
อันนี้ของผมเองครับทำไว้ขี่หน้าหนาวนี้
อย่างนี้เรียกทรงอะไรช่างมดมันจะมันจะกึ่งกึ่งไม่ใช่โอซาคุแล้วเนี่ยมันจะเป็นแบบ
ใช่มัน มันเหมือนพวกของฮาร์เลย์ปีเก่าพี่ผมอยากทำประมาณนั้นไง พวก Sportster ปีเก่าๆอ่ะ
อ๋อ
มันจะออกแนวออกวิบากหน่อยนึงอะไร
อารมณ์อารมณ์แบบทรงลุงเหรอ
ใช่ทรงลุงเราเราหนีหนีหนี
อืม
chopper มานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยไม่
ใช่เออดีแล้วดีแล้ว
chopper จ๋าไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ช่างมดไอเดียดีมากนะเอาบอสมายัดเครื่องเครื่องของอะไรอ่ะ
เครื่องวีลาโก้สองร้อยห้าสิบครับ
อืมดูเครื่องเลยเครื่องวิลาโก้สองร้อยห้าสิบ
ใช่
เจ๋งเลยว่ะช่างมด อันนี้เบาะเบาะอันนี้คือวางเป็นแนวทางเฉยๆเหรอ
อันนี้เป็นแนวทางเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะสร้างใหม่ครับ
อ๋อ
ก็จะสร้างก็ประมาณนี้แหละแต่ว่าขอ shape ที่มันตรงกับไอ้นี่รถกว่านี้นะครับ
อืม พูดถึงมันสมส่วนดีนะ
ได้อยู่พี่มีมีแต่อ่ามีมีแต่คนชอบครับ
อารมณ์คล้ายๆแบบไอรอนอ่ะ อืม
พอวางแล้วก็ลงรูปไปมีแต่คนทักมาเออมันสวยดีอะไรอย่างนี้
อันนี้เดี๋ยวต้องรอใช้งานอีกทีหนึ่งอ่ะนะว่ามันจะอันนี้หรือเปล่า
ใช่ใช่อันนี้
สถานหรือว่าอะไรยังไงหรือเปล่า
ใช่ก็รอล้อมาอะไรอย่างนี้ก็ประกอบเพราะว่ามันต้องเปลี่ยนสเตอร์ใหม่
แล้วโช้คมันจะต้องหดลงกว่านี้อีกใช่ไหม
โช้คก็จะประมาณนี้ครับพี่เพราะว่าเหมือนกึ่งวิบากหน่อยอะครับมันจะสูงสูงหน่อย
อ๋อ อ๋อ มันมันโคตรมันเลยคันนี้
ใช่ครับ
คันนี้มันมันแปลงหูตรงไหนบ้างอะช่างมด
แปลงแบบว่าน้อยก็คือรถคันนี้แทบจะไม่ได้ตัดเลยวางเครื่องนี้ได้
อ๋อ
ก็คือหูเดิมอ่ะใช้ใช้หูเดิมล่างได้
อ๋อ
แต่หูหูหน้านี้เราต้องแปลงใส่แต่คือเราไม่ได้ตัดตัวรถเลย
อืมนี่ช่างมดทำงานเหล็กทุกอย่างเลยส่วนใหญ่เป็นพวกบังโคลนพวกอะไรพวกนี้เป็นพวกงาน custom นะ
ใช่ครับหลักๆจะเป็นพวกบังโคลนอะไรพวกงานสร้างใหม่ครับ
ช่วงนี้งานเยอะด้วยดูดิช่างมด มีบ้านของตัวเองแล้วรวยเฮ้ยหันไปดูบ้านช่างมดดิ
บ้านน้อยบ้านน้อย
ช่างมดมีบ้านของตัวเองแล้ว
บ้านน้อย ถ่ายบ้านด้วยเหรอ
ถ่ายบ้านด้วยเลยมีบ้านช่างมดด้วยอืม
เขินนะเนี่ย
ไม่ต้องตกใจนะไม่ได้อยู่สวนสัตว์เลยนะช่างมดเลี้ยงไก่ด้วย
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังว่าช่างมดมีรถอะไรให้เราลื้ออีกตอนนี้เป็นรถลูกค้าเหรอเนี่ยช่างมด
ใช่ครับรถลูกค้าครับ
อันนี้เป็นเฟรมอะไรช่างมด
มันเป็นของ จี ดี ครับ
จี ดี
จี ดี วางเครื่อง เอส เอ็กซ์
อ๋อ จี ดี ร้อยสิบอ่ะนะ
ใช่ครับใช่เขาจะเอามาวางเครื่อง
โอ้ โอ้ยัดเครื่องนี่เลยเหรอ เอ็กซ์ เอส
ใช่ก็เหมือนเหมือนเราเราต้องตัดต่อโครงประมาณนึงเลยครับ
เอ๊ะ อืม อันนี้ก็ซื้อเครื่องมา
ใช่ครับก็ซื้อเครื่องมา
แต่อันนี้คือเรายังไม่ได้แปลงหูให้เขาใช่ไหม
ยังยังครับ
อ๋อ
ก็คือมันต้องตัดอะพี่เพราะว่ามันเข้าไม่ได้
อืม
ต้องตัดแล้วก็ ยืดหน่อยนึง เพื่อที่จะให้มันเข้าได้
คันนี้เจ้าของน่าจะหล่อน่าดูนะเพราะว่า รถสีชมพูนี่ไม่ธรรมดานะวิบากก็ทำเหรอ
วิบากเพิ่งหัดทำเพิ่งจะ
อืมอันนี้อันนี้เขาทำทรงอะไรช่างมด
คือเขาทรงนี้เลยแต่เพียงแค่ทุกอย่างอ่ะก็คือเก็บใหม่ทั้งหมดให้มันแบบว่างานให้มันเนียนกว่านี้อะครับ
อ๋อ นึกว่าเอามาแปลงใส่มันดูอะไรดิ มันสะดุดตาเลย ไอ้เหี้ยนี่ล้อหรืออะไรวะเนี่ยโคตรใหญ่เลยโอ้โหคือถ้าเกิดเราใส่อย่างนี้เราไม่ต้องวิ่งกันแล้วรถอ่ะ อืมอันนี้ของลูกค้าหรือช่างมดขายเนี่ย
อันนี้ก็ขายครับได้มา
อ๋ออันนี้ช่างมดอันนี้ช่างมดขายนะ
ได้มาแล้วก็ขาย ครับผม
เดี๋ยวเรานั่งคุยกันก่อนช่างมด
โอเคครับ
สวัสดีครับวันนี้เจอกับ KIN ONLY พามาหาช่างมดเป็นช่างทำรถนี่เองอยู่แถวบางบัวทองนะเดี๋ยวให้ช่างมดแนะนำตัวนะว่าช่างมดชื่อเสียงเรียงนามที่เขาเล่าขานว่าชื่ออะไรบ้างอ่ะเชิญช่างมดเลย
อืม <laughs> โอเคครับสวัสดีครับผมช่างมดนะครับผม
ช่างมดแค่นี้เหรอเฮ้ยช่างมด
แค่นี้ แค่นี้
ช่างมดชื่อจริงอะไรอ่ะชื่อจริงนามสกุลอะไร
เออชื่ออ๋อชื่อจริงฤทธิเกียรติเหล่าลิลาครับผม
อืมชื่อเล่นมด
ชื่อเล่นมดชื่อมดเลย
ช่างมดนั่นเอง
ครับผม
ผมรู้จักกับช่างมดได้ไงเหรอวันนี้ขอย้อนกลับไปตอนนั้นเลยนะผมขายถัง
อ่า
Sportster แล้วก็ช่างมดเป็นคนมาซื้อก็เลยได้คุยกันว่าเออน้องก็ทำงาน
อ่า ใช่
custom ด้วยก็เลยมารู้จักถึงที่ร้าน
อ๋อ ใช่ครับใช่
อืม ตอนนี้ช่างมดอายุเท่าไหร่นะตอนเนี้ย
ผมอายุยี่สิบสามจะยี่สิบสี่
เพิ่งอายุยี่สิบสามยี่สิบสี่เองนะแต่ว่าตอนนี้ช่างมดเป็นช่างแล้วมันก็ต้องมีกระแสแบบประมาณว่าเฮ้ยโอ้โหมึงยังเด็กเลยมึงจะทำรถให้กูได้เหรอวะอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ อ่ามันมันก็มีบ้างครับช่วงแรกๆที่ผมทำเขาบอกว่าเด็กทำเขาตอนแรกคือไม่มีใครว่าผมเชื่อว่าผมทำเองไงคือบางคนเขาก็จะจะมาที่ร้านเลยนะว่าเออมึงทำเองจริงเปล่าวะหรือว่ามึงเป็นลูกน้องเขามึงไปโพสต์งานรับงานมาอะไรอย่างนี้
อืม อ๋อ อ๋อเออพูดถึงมันคนเรามันก็มีหลายแง่นะแบบน้องมันทำเองอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยฝีมือมันมันไม่ใช่เด็กทำอะ
อืม
เออมันก็เลยแบบเฮ้ยมึงชัวร์ปะวะอะไรเงี้ยรับงานกูไปแล้วมึงจะดองงานกูไปปะวะอย่างเงี้ยรับเงินกูไปอะไรเงี้ยของแท้แน่นอนครับช่างมด
ใช่ใช่ใช่ ครับ
บอกให้เลย
ก็มีดองบ้าง
อืม
<laughs>
<laughs> คันแรกเลยช่างมดเล่นรุ่นอะไร
อาร์ เอ็กซ์ เอส ร้อยสิบห้าครับ
อ๋อ ทำเองยังตอนนั้น
ทำเองทำเองทำเองเลยใช่ใช่
ตอนนั้นทำเองแล้ว อืมถ้าเกิดถ้าเกิดมีรูปนี่ผมฝากรูปช่างมดโยนมาให้หน่อยนะ
custom ได้ได้ ได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวได้
โยนโยนไปเลยไหม
เอ้ยยังยังยัง
<laughs> โอเคโอเคครับ
เดี๋ยวโยนเดี๋ยวโยนมาหลังไป
ได้ โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูรถคันแรกของช่างมดว่าเป็นไงนะมันมันเป็นทรง chopper ป่ะ
อ๋อ ไม่ใช่ครับพี่มันมันเริ่มของผมเริ่มแรกจะเป็นทรง Tracker
โอ้โห
วิบากหน่อย
เหมือนพี่เลย
มันมันจะเริ่มบางคนส่วนมากอะเริ่มแรกจะเป็น
อืม
Tracker หรือไม่ก็คาเฟ่
คาเฟ่ใช่
ใช่ ที่เริ่มแรกๆเลยนะ
อืม ใช่อืม
<laughs> หลังๆมาถึงจะค่อยเป็น chopper อะไรอย่างนี้
อืมเหมือนพี่เลยพี่มาตอนแรกก็คือ Tracker มาเลยแล้วก็มาหักมาเป็น chopper เลยอืมไม่ได้
ใช่ ด้วยความที่ทรงมันทรงมันไอเนี่ยมันไม่ต้องเปลี่ยนเยอะ
ใช่
มันงบแต่งงบน้อยอ่ะมันได้สวยด้วยอะไรอย่างนี้
อืม ใช่ ไม่เคยที่จะไปลองคาเฟ่นะเพราะด้วยสรีระตัวเองอ้วนเนี่ย
ใช่ใช่ผมผมก็ไม่ได้เริ่มจากคาเฟ่ใช่
ไปมอมๆแบบนี้เออไม่ไหวว่ะอืม ช่างมดเริ่มมาทำงานเหล็กได้ไงหรือว่าเรียนสายนี้มาเลย
ผมเรียนไอ้ออกแบบผลิตภัณฑ์ครับพี่เป็นพวกออกแบบพวกไอ้แพ็กเกจบรรจุภัณฑ์อะไรพวกเนี้ยครับ
อืม มันมาลงที่งานเหล็กได้ไง
ใน ในสาขาที่เรียนมันก็จะมีรายวิชาพวกเฟอร์นิเจอร์อะไรพวกนี้ด้วยเฟอร์นิเจอร์งานไม้งานเหล็กอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อืม
แต่เราอ่ะด้วยความที่ชอบคือเราทำงานไม้งานไฟเบอร์ไอเนี่ยมาเยอะแล้วไงเราก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าอยากทำงานเหล็กบ้าง
อ๋อ
เออเราก็เลยหาแบบว่าหาเหล็กหาอะไรไปเชื่อมที่คณะก็เลยชอบงานเหล็กมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับ
อืม ตอนนั้นเริ่มเคาะขึ้นรูปบ้างยัง
พอขึ้นรูปยังครับพี่เพราะว่ายังเชื่อมไม่เป็นเลยอะไรทุกอย่างนี่คือตอนนั้นคือเริ่มแค่หัดเชื่อมหัดตัดเหล็กแล้วก็ไปเชื่อมเป็นนั่นเป็นนี่ไปเรื่อยๆไง
อ๋อ อ๋อ คนที่ดูไม่ต้องทักมาถามว่าช่างมดเชื่อมกล้วยเชื่อมอะไรหรือเปล่านะเดี๋ยวช่างมดจะจะทุบเอาแต่ว่าช่างมดนี่ชอบเป็นงานขึ้นรูปอะไรพวกนี้อยู่แล้วด้วยใช่ไหมหรือหรือว่าหรือว่าชอบมอไซค์อยู่แล้ว
เป็นงานเขาเรียก ไม่ได้เจาะจงว่าต้องเป็นมอไซค์อะผมชอบพวกงานประดิษฐ์
อ๋อ
ชอบงานประดิษฐ์มาตั้งแต่เด็กๆแล้วคือแบบชอบสร้างสรรค์ผลงานนู่นนี่ไม่ใช่ว่าเฉพาะเหล็กมันจะมีพวกงานที่ไม้ก็ได้ไฟเบอร์ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ทำสีโป๊สีก็พอได้อะไรเหมือนชอบงานฝีมืออะพวกงานที่มันสร้างงานประดิษฐ์นั่นแหละครับ
อืม มันก็คืองานศิลปะชนิดหนึ่งเหมือนกันนะไอ้พวกเนี้ยอืม
ใช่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 แต่ก่อนเรารับวาดภาพเรารับวาดภาพวาดภาพเหมือนหน้าคนอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าการวาดภาพแม่งเหนื่อยมันมันนั่งอยู่กับที่นะแต่ว่าแม่งเหนื่อยเราวาดรูปไปแต่ลูกค้าเห็นงานเราแล้วทีเนี้ยเขาบอกว่าไม่เหมือนเท่าไหร่ลดลดได้ไหม
เออ <laughs> อ๋อ
จากนั้นมาเราก็เลยบอกว่าไม่ได้ลดแล้วครับพี่
อ๋อ
คือผมวาดสามรอบแล้วพี่อันนี้
เวลาเวลาเราโดนลูกค้าติอย่างเงี้ยมันจะหมดความมั่นใจไหมว่ารูปไม่เหมือนหมดเลยนะ
หมด หมดพี่แต่แต่ผมก็ไปถามเพื่อนนะเพื่อนก็บอกว่าเออเหมือนเหมือนเหมือนหลายคนเลย
อืม
เออแต่เราก็ก็มันเสียความมั่นใจไปอะเนาะจากนั้นมาเราก็เลยไอ้นี่แชทลูกค้าคนนั้นเลยแล้วทีนี้เราก็ฉีกฉีกรูปนั้นทิ้งเลย
อ๋อ อ๋อ เป็นเหมือนแบบไอ้นี่เหมือนกันนะ
แบบว่าเฟลแล้วอ่ะไม่เอาแล้วอะจากนั้นมาก็เลยไม่วาดรูปอีกเลยตั้งแต่วันนั้นยังยังไม่ได้ลองวาดรูปเลย
เออ ช่างมดวาดภาพเหมือนนี่คือไม่ได้เหมือนลูกค้านะเหมือนตัวช่างมดเองแล้วส่งไปลูกค้า <laughs> เออลูกค้าเลยบอกว่าไม่โอเคจากนักศึกษาที่ทำเกี่ยวกับพวกเนี้ยออกมาเป็นช่างได้ยังไงชอบอยู่แล้วไหม
ใช่เออ เรา ใช่เราเราเราชอบมอไซค์ก็คือชอบคือเด็กผู้ชายอะเนาะชอบพวกมอไซค์อยู่แล้วตั้งแต่เด็กอยู่แล้วจากนั้นมามันก็ชอบมาเรื่อยๆเลยครับ
อืม อ๋อ ช่างมดมีไอดอลไหมที่ที่ทำรถอะแบบว่าเอองานต้องทรงนี้ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไม่มีเลยมีแต่ที่เสพมาเรื่อย
ก็คือเราเราเราไม่ได้แบบว่าเจาะจงว่าเป็นเป็นใครอ่ะเราแค่แบบว่าเห็นผลงานแล้วเราชอบแล้วก็แบบว่าเออเฮ้ยเห็นแล้วมันแบบเท่แล้วก็อาจจะ save รูปไว้เป็นแรงบันดาลใจเราแต่เราก็ไม่เคยศึกษานะว่ามันเป็นของใครอะไรอย่างเงี้ย
ๆอ๋อ อารมณ์แบบครูพักรักจำอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ครับบางทีเราเราเราไม่ได้ไปเจาะจงว่าเฮ้ยเราชอบคนนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมไม่ได้แบบแนว แนวไหน ชอบงานคนนี้อ๋อ
เราได้หมดเลย
ดัดแปลงให้เข้ากับตัวเรา
ใช่ใช่ครับ
งาน custom อะชิ้นแรกเลยที่ช่างมดทำอะช่างมดทำอะไร
หมายถึง custom เป็นรถเหรอหรือว่าหรืองานประดิษฐ์
ใช่หมายถึงว่าชิ้นงานอะชิ้นงานใช่
ชิ้นงาน เอาจริงๆอะมันเริ่มมันเริ่มตั้งแต่ช่วงผมทำ thesis ทำ thesis ที่โปรเจกต์จบมหาลัยเนี่ยครับโต๊ะตัวนี้แหละฮะ
โต๊ะตัวเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
นี่เดี๋ยวผมถ่ายรูปโต๊ะตัวนี้ให้ดูด้วย
ใช่ใช่
ใช่
ที่ที่ที่ผมรู้สึกว่าผมภูมิใจเพราะว่า
โอ้ตัวนี้เป็นอาจารย์ช่างมดเลยเนี่ย
ใช่ถือว่าเป็นอาจารย์เลยครับคือผมเริ่มตั้งแต่ผมยังเชื่อมไม่เป็นอ่ะตัวเนี้ย
อืม
เริ่มทำตั้งแต่ผมยังเชื่อมไม่เป็นจะดูรอยเชื่อมก็คือมันจะเป็นแบบเหมือนขี้เลยขี้นกเลย
ใช่ <laughs>
จะดูรอยเชื่อม
ปูดปูดเล็กๆเลย
<laughs> ใช่ใช่ครับ
ก่อนอื่นเลยถามเกี่ยวกับอีเก้าอี้ก่อนมีไฟเพื่ออะไรเนี่ยเก้าอี้อะ
คือด้วยด้วยความที่ผม
นี่มีไฟนี่ก็มีไฟนี่ก็มีไฟ
ผมเรียนพวก product
อ๋อ
เวลาสร้างสรรค์ชิ้นงานเนี่ยมันต้องมีพวก concept
อ๋อ
พวกแรงบันดาลใจของผมสร้างเก้าอี้ตัวนี้เป็นเก้าอี้พักคอยแรงบันดาลใจจากพวกรถ hot rod
อ๋อไอ้พวกเต่าฮอตรอดที่มันจะมีไฟอยู่ข้างนอกเงี้ย
พวกรถ hot rod ใช่มันจะมีไฟกลมๆข้างหน้าแต่ทีนี้ผมไม่อยากได้คู่ข้างหน้าไงผมอยากเอาไว้ข้างหลังด้วยแล้วทีเนี้ย
อืม อืม
เอกลักษณ์ของมันก็คือแบบว่ามันตัดแบบดิบๆอะพวก hot rod อะไรพวกเนี้ยมันก็จะมีพวกสนิม
อืม อืม
มีพวกรอยสนิมอะไรตามรอยเชื่อมรอยเชื่อมก็ไม่ได้เนียนอะไรอย่างงี้
เออใช่พวกนี้มันดิบๆเลยเนี่ย
ใช่ครับ
ถ้าถ้าเห็นรอยเชื่อมจะรู้เลยแบบว่าต้องหัดทำจริงๆอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
เพิ่งหัดทำอ่ะเพราะว่าแต่ว่าตอนนี้นี่รอยเชื่อมไม่มีที่ตินะเพราะ
แล้ว พอได้แล้วพอได้
ช่างมดไม่เชื่อมแล้ว <laughs> ช่างมดใช้ปั๊มมาแล้วตอนช่วงนี้เฮ้ยตอนนี้มีเครื่องใหม่ด้วยเหรอช่างมด
<laughs> มีหลายอย่างเหมือนกันครับพยายามเหมือนแบบว่ามีเงินก็พยายามลงเครื่องมือเพื่อให้เราทำงานเร็วขึ้นมากกว่า
อ๋อ อืม
ใช่
ยังรับงานอยู่ไหมคิวเยอะไหมตอนนี้
คือตอนเนี้ยผมงดรับไปก่อนเพราะตอนนี้เหมือนเราเราไม่อยากใช่เราไม่อยากจะดองงานแล้วเราขอเคลียร์งานตรงนี้ให้หมดก่อนแล้วเราค่อยเริ่มใหม่มัน
ทำคนเดียวด้วยอ่ะ อืม
เราอยากขอจัดการตัวเองใหม่ว่าเออเราจะมีวิธีการจัดการยังไงให้แบบว่าเฮ้ยงานแม่งเข้ามาไม่กี่วันแม่งก็ออกไปแล้วเฮ้ยถ้าเราทำอยู่แบบนี้เรื่อยๆมันมันจะไม่พัฒนามันก็จะอยู่แค่จุดจุดเนี้ยของดรับก่อนดีกว่าแล้วเราเคลียร์กับตัวเองก่อนว่าควรจะทำยังไงควรจะเป็นแบบไหนดี
อืม แต่พูดถึงก็ดีนะช่างมดเหมือนมองคนละด้านอ่ะช่างก็จะมองอีกมุมหนึ่งส่วนเราเป็นลูกค้า
ใช่ ใช่
เราก็อยากขับรถ
ใช่คือก็ด้วยความสมมุติว่าผมอะเอางานสมมุติผมเอางานไปให้ร้านเบาะ
อืม อืม
ผมก็อยากได้งานจากร้านเบาะเร็วๆ
ใช่
ผมก็ไม่อยากจะแบบเอามาทิ้งไว้ประมาณสิบห้าวันเงี้ยกว่าจะได้อย่างงี้ไม่ใช่ไง
อืม อืมอืม ใช่ พูดถึงมันก็มันก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่มันก็โอเคเหมือนกันนะเราไม่ได้ดองงานคือเรารับเท่าที่เราทำไหวก่อนพอเคลียร์ชุดนี้ออกไปปุ๊บเราก็ค่อยรับชุดใหม่เข้ามาเออเป็นประมาณนี้
ใช่ คือตอนนี้ รู้สึกว่าระบบตัวเองมันมันเริ่มไม่ไม่โอเคไงเราก็เลยงดรับไปก่อนเราขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนให้มันดีขึ้นก่อนแล้วเราค่อยจะรับงานใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืมจะให้ช่างมดฝากถึงแบบเด็กสมัยเนี้ยที่แบบว่ามีงบอยู่เท่านี้แต่ก็คือมีฝันอยากจะทำรถอะให้แบบแนะแนวทางหน่อยว่าอะไรยังไงหรือว่าชี้แนะยังไงก็ได้ช่างมดฝากไปเลย
อืม ถ้างบไม่เยอะก็ทำตามกำลังที่มีนะพี่แบบว่าเราไม่ต้องแบบว่าเฮ้ยกูจะเอาแบบนี้เป๊ะๆเราเอาตามความที่แบบว่าเฮ้ยเราทำแล้วเราสบายใจ
ใช่ อืม
เราไม่ได้เดือดร้อนไม่ใช่ว่าเอาเงินจากแบบเฮ้ยการกินอยู่มาเพื่อที่จะมาลงกับมัน
เออ ใช่
ลงกับมันปุ๊บแล้วทำไงอ่ะไอ้ต้นปลายเดือนอ่ะแม่งกินแต่มาม่ากันทั้งนั้นเลยอะไรอย่างงี้
ใช่ เท่เลยแต่กินมาม่าก็ไม่ไหว
เราก็แบบว่าทำคือเหมือนแบบว่าค่อยๆทำไปเนาะมันก็สนุกสนุกของมันถึงเวลามันก็จะขยับขยายของมันเองครับ
เออ มันใช่ ใช่มันมันอยู่ที่ช่วงช่วงจังหวะเหมือนกันนะ
ก็ อารมณ์ประมาณนั้น ใช่ครับ
เอออย่าไปต้องไม่ต้องไปรีบแบบพวกนี้เล่นเท่าที่ไหวอ่ะมีเท่าไหนเล่นเท่านั้นพอเลย
ใช่ ใช่ ผมเข้าใจความฝันของทุกคนนะมันก็โหมันก็ฮาร์เลย์กันทั้งนั้น
ใช่มันต้อง
ฮาร์เลย์เสื้อเหล็กอะไรพวกนี้กันทั้งนั้นแต่
เออมันต้องมันต้องขยับไปอย่างนั้นดีกว่า
แต่คือตอนนี้มันไม่มีเนาะมันไม่มีก็ต้องค่อยๆขยับไปขยับไปอย่างเงี้ยครับ
ใช่ อืมฝากร้านช่างมดไว้อีกหนึ่งร้านด้วยเป็นเป็นร้านเป็นร้านหนึ่งร้านที่แบบราคาแบบรับได้เลยราคากันเองราคาแบบคนทั่วไปใช้ได้แต่ถ้าเกิดแบบต้องการงานที่แปลกๆประหลาดอะไรอย่างเงี้ยนะก็ลองส่งแบบเหมือนแบบมาให้ช่างมดดูก่อนนะ
ครับผม เออ ใช่ใช่ถ้าถ้าทำได้ก็จะ
อืม
ก็จะโอเคทำทำให้แต่ถ้าไม่เคยทำเลยเราก็จะบอกลูกค้าว่า
ใช่ อืม
พี่ผมยังไม่เคยทำนะแต่ว่าเออถ้าอยากจะให้ทำก็เดี๋ยวลองดูก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ท้ายนี้ท้ายที่สุดนี้โอ้โหเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยป่าวะต้องตบมือด้วยป่ะ
นี่
<laughs> ผมจะให้ช่างมดฝากผลงานฝากร้านไว้ก่อนดีกว่าแล้วเผื่อเพื่อนๆจะไปติดตามช่างมดได้ทางไหนยังไงเดี๋ยว
ได้ครับได้ได้ อืม
รบกวนช่างมดเลย
โอเคครับของผมก็ติดตามผมงานได้ที่ Facebook ส่วนตัวนะครับชื่อว่า M Little มดนะครับตรงนั้นก็จะมีลงผลงานเรื่อยๆเลยครับแล้วก็
ใช่ครับ
ก็เป็นเฟซ Facebook ส่วนตัวครับก็มีผลงานที่ที่ทำแล้วก็ลงตลอดก็
เป็นผลงานของช่างมดเลย
ใช่ก็ถ้าอยากจะติดตามหรือจะไปชมผลงานก็เข้าไปดูในเฟซได้เลยครับผม
โอเคติดตามมันในเฟซส่วนส่วนตัวช่างมดเลยนะมีผลงาน ตั้งแต่ช่างมดประกวดนางนพมาศตอนเด็กเลย
ใช่ใช่ประกวด
<laughs> หยอกหยอกหยอกเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอกัน
นี่
ยังไงติดต่อเฟซส่วนตัวช่างมดไปเลยช่างมดทำได้ทุกอย่างเกือบทุกอย่างนะที่เป็นงานเหล็กอะ
ครับ ครับผม
บางอย่างที่คิดว่าช่างมดไม่น่าทำได้ก็ทำได้
ใช่ครับ
โอเค
บางอย่างที่คิดว่าทำได้ก็ทำไม่ได้นะ
ก็ทำไม่ได้นะบางที <laughs> โอเค
เออ
ยังไงนะเดี๋ยวฝากร้านน้องมันด้วยช่างมด
โอเค ครับครับผม
อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง KIN ONLY ให้ด้วยนะครับอยากได้จริงกระทืบมาเลยกดมาเยอะๆเลยไปแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่
เออ
KIN ONLY สวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดีครับผม
ฮัลโหลฮัลโหลมาปางมาปาง ไหนเออแล้วก็ลอง stop ไปดิเขาจะดูว่ามันมีเสียง
Stop กดอะไร
ต้องตบมือให้คนตัดรู้ด้วยมันจะได้เอาเสียงไว้ เดี๋ยวให้ ตัดเหี้ยอะไรก็ได้ให้มันไฟพุ่งหน่อยอะ